ครับสวัสดีครับ อยู่กับผมแฮ็กบ่าวดอยเหมือนเดิมเช่นเคยครับ คลิปนี้ขอที่ระบายหน่อยครับ เมื่อเช้านี้ผมไปส่งของเนาะ ร้านแห่งหนึ่งครับ ของบ้านเจดีโคะครับอำเภอพบพระนี่แหละครับ เขาคง ว่าผมเป็นลูกน้องเนาะ พอดีผมเอาของไปลงครับ40 ลูกครับเขาบอกเรียงแถวเดียวครับ แถวเดียว40 ลูกมันเรียงไม่ได้ครับผมก็เลยไปบอกผู้จัดการเนาะ ที่เจ้าของร้านผมบอกเนาะ เข้าใจไหมครับคือผมบอกไปบอกผู้จัดการนะบอกผมเรียงไม่ได้อย่างนี้แถวเดียว40 ลูกอ่ะมันไม่ได้ครับพื้นที่มันเยอะผมก็เคยเรียงชั้นละ5นึกออกไหมครับ40มันก็ชั้นละ5ละ50 15 20 25 30 35 40มันประมาณ8ชั้นนะครับเข้าใจไหมครับชั้น5 5 5 5เขาก็เลยไม่พอใจยังไงไม่รู้ครับ ป้าหัวร้อนครับเขาก็บอกว่า มึงมาหากูนี่ ขออนุญาตนะครับพูดคำหยาบผมไม่ได้พูดนะครับเขาก็บอก มึงมาหากูนี่มีอะไรบอกอย่างงี้ ผมก็ ไม่คิดอะไรเนาะที่แรกเนาะ ผมก็เลยไปเรียงของนะครับก็บอกมึงทำอย่างนี้ไม่ได้ เขาจะทำงานเนี่ย อย่างโน้นอย่างนี้กูมึงอ่ะ ผมก็อดไม่ได้ผมก็เลยบอกเออป้าทำไมพูดอย่างนี้อ่ะ ให้เกียรติผมบ้างที่ ถึงผมจะเป็นลูกน้องผมก็มีจิตใจเหมือนกันนะ เขาก็ว่าเราเป็นลูกน้องครับเขาก็พูดไปเรื่อยไปเรื่อย พูดไปนานกูอย่างโง้นอย่างนี้ ผมก็บอกต้องเลี้ยงให้นับได้ไม่ใช่ว่าเลี้ยงให้นับไม่ได้ เขาบอกกูไม่เลี้ยงอย่างโง้นอย่างนี้เอาชนะอย่างเดียวครับผมก็บอกมันไม่ได้พูดให้เกียรติผมหน่อยสิ พูดอย่างนี้ถ้ามีตังค์แล้วพูดอย่างนี้ครับไม่มีใครชอบหรอกครับ ถึงเป็นผมเป็นลูกน้องผมไม่เคยว่าใครนะครับ ว่าอย่างโง้นอย่างนี้ครับผมพูดดีตลอดพี่อย่างโง้นอย่างนี้ป้าอย่างโง้นอย่างนี้ตลอดนะครับผมไม่ได้เข้าข้างตัวเองครับ ผมก็เข้าใจว่าผมเป็นลูกน้องครับ ไม่ใช่ว่าคุณจะพูดยังไงก็พูดได้นะครับขอที่ระบายหน่อยครับ ขอ คนละเม้นนะครับ พี่โอ้โดนหนักเลยครับวันนี้ มาซ่อมรถยังไม่ได้กลับบ้านนะครับประมาณ6 โมงครับเสร็จแล้วครับจะกลับก็เลยอัดคลิป ให้พี่น้องได้ชมด้วยกันเนาะว่า ความคิดเห็นคิดยังไงครับเมื่อเราไปส่งของมันเสียอารมณ์นะครับเราไม่ได้พูดอะไรก็บอกกูอย่างง้นอย่างนี้นะครับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ครับ ฝากเป็นกำลังใจให้แฮกบ่าวดอยนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ